ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto tech engineering วันนี้เราจะพาไปพบกับบางสิ่งที่พิเศษจริง ๆ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Kenworth T สองพัน Motorhome ลองจินตนาการถึงการนำพลังและความโดดเด่นของรถบรรทุก Kenworth มาดัดแปลงให้กลายเป็นบ้านหรูที่เคลื่อนที่ได้บนท้องถนน นั่นแหละคือสิ่งที่คันนี้เป็นมันไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังเสรีภาพและงานวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยม เมื่อเห็นครั้งแรก สองพันยี่สิบห้า Kenworth T สองพัน Motorhome ก็สร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยดีไซน์ที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ พัฒนาจากรูปทรงคลาสสิกของ T สองพัน ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ด้านหน้าอันทรงพลัง สีตัวถังแบบเมทัลลิกที่เงางามไฟเลดรอบคันและรายละเอียดโครเมียมแบบสั่งทำพิเศษ บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดา แต่เป็นงานศิลป์ที่โลดแล่นได้ ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังที่แท้จริง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สิบห้า ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า หกร้อย แรงม้าและแรงบิดมากกว่า สองพัน นิวตันเมตร รถบ้านคันนี้ไม่ใช่แค่ไต่ขึ้นเนินได้ แต่เป็นการพิชิตทุกเส้นทางอย่างง่ายดาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบแปด สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลไม่ว่าจะขับบนทางหลวงหรือลุยทางชัน ระบบช่วงล่างแบบถุงลมเสริมความแข็งแรงทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่าที่คุณคาดคิดจากรถขนาดนี้ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ห้องโดยสารตกแต่งอย่างหรูหราด้วยเบาะหนังแท้ ลายไม้แท้และระบบควบคุมแบบดิจิทัลล้ำสมัย ห้องคนขับเหมือนหลุดออกมาจากโลกอนาคต ด้วยหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่รวมข้อมูลนำทาง ข้อมูลการทำงานของรถ และระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โซนที่อยู่อาศัยภายในรถคือจุดที่ สองพันยี่สิบห้า Kenworth T สองพัน Motorhome โดดเด่นที่สุดผนังสามารถขยายออกได้เมื่อจอดทำให้พื้นที่ภายในกว้างขวางพร้อมครัวเต็มรูปแบบที่มีเคาน์เตอร์หินอ่อน ตู้เย็นขนาดใหญ่เตาแม่เหล็กไฟฟ้า และเตาอบคอนเวกชันโซนพักผ่อนมีโซฟาสไตล์โรงหนังทีวี โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ และระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูงพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และทีวีดาวเทียมเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ห้องนอนเปรียบเสมือนห้องสวีทในโรงแรมหรู พร้อมเตียงขนาด king size ที่มาพร้อมที่นอน memory foam ระบบไฟปรับได้และพื้นที่ตู้เสื้อผ้าแบบจัดเต็ม ห้องน้ำก็ไม่แพ้กันมีฝักบัวขนาดใหญ่สุขภัณฑ์พอร์ซเลนและพื้นห้องน้ำที่มีระบบทำความร้อน สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Kenworth T สองพัน Motorhome แตกต่างอย่างแท้จริงก็คือความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของเจ้าของ ผู้ซื้อสามารถออกแบบ layout และเลือกวัสดุตกแต่งภายในได้ตามสไตล์ของตัวเอง ตั้งแต่แนว loft แบบอบอุ่นไปจนถึงความหรูหราทันสมัยระดับ high-end อีกทั้งยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ แผงโซลาร์เซลล์และถังเก็บน้ำขนาดใหญ่รองรับการใช้ชีวิตแบบ off-grid ได้หลายวันอย่างสบายๆ วันนี้เราก็พาคุณชมความยอดเยี่ยมของ สองพันยี่สิบห้า Kenworth T สองพัน Motorhome กันแบบเต็มๆ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Auto tech engineering เพื่อไม่พลาดการพาไปชมสุดยอดวิศวกรรมในครั้งต่อๆไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบใช้ภาษากระชับ หรือแบบเร้าใจเพิ่มอีกสักเวอร์ชั่นไหมครับ